สวัสดีครับ ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับ ว่าผมจะทำ YouTube ดีไหม สวัสดีครับ ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับ ว่าผมจะมาทำ YouTube หรือเป็น YouTuber อะไรแบบนี้จะดีเปล่า
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ คิดอยู่นานเหมือนกันครับ ว่าอายุปูนนี้แล้วจะมาเป็น YouTuber มันจะดีหรอ เหตุผลอันแรกเลยนะครับ ช่วงที่ผมตัดต่อทำคลิปใหม่ๆเนี่ย ลูกชายก็เดินผ่านโต๊ะคอม ก็ถามว่าพ่อทำอะไร อ๋อ ตัดต่อคลิปลง YouTube ครับ ลูกชายบอก ฮะ ดูมันทำหน้านะ แต่เขาก็หันมาให้กำลังใจนะครับ เขาบอกว่า เออพ่อนี่ของเรานี่ก็โอเคนะ เราก็บอกอ้าวทำไมอ่ะ โหพ่อเพื่อนผมบางคนนะอย่าว่าแต่ตัดคลิปเลย เปิดคอมยังเปิดไม่เป็นเลย โอ้โห กำลังใจมาเลยครับ วันนี้ผมอยากมานำเสนอว่าจริงๆแล้วอายุไม่สำคัญครับสำคัญว่าเราอยากจะทำมันไหมทำไปแล้วใครได้ประโยชน์ เพื่อตัวเองนี่ผมว่าไม่ต้องแล้วครับ แต่ถ้าเราทำแล้วคนอื่นได้ประโยชน์ เป็นธรรมอย่างหนึ่งนะครับ เป็นธรรมทานให้ความรู้ เป็นการทำกุศล ผมว่าเป็นเรื่องดี โดยเฉพาะสวไม่ใช่สวตรงโน้นนะครับ สวนี่ครับ อายุเลข 6 อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยสังคมมันจะแคบนะครับ แล้วก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลง และผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้พวกที่ไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยจำนวนคนลดลงทุกปีครับ เพราะไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลุกขึ้นมาทำ YouTube แล้วเพื่อนๆน้องๆ ลูกๆหลานๆได้ดู เราต้องการจะสื่อว่าคนรุ่นเราเนี่ยคิดอะไรอยู่ แล้วนำประสบการณ์เหล่านั้นมาถ่ายทอด ผมเชื่อว่าต้องมีประโยชน์กับคนทุกเจเนอเรชันแน่นอน คุณว่าจริงไหม?